So baby girl, you feel like number one, shining bright for everyone, living out your fantasy. You're the brightest star there's ever been.
ฮะเป็นไปตามที่ท่านยูเอลบอกไว้เลย ว่าอาจจะมีหนูสองตัวมาแถวนี้ก็ได้ แต่ว่ามากันแค่สองคนเนี่ยนะเฮ้ยดูถูกกันเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางเลือกแล้วสินะ เตรียมตัวต่อสู้ได้เลยนะ โอเค โจมตีบอลไฟไปกิน ยา Nature Run Attraction ยา สุดยอดไปเลย ดูโล่นั่นสิ มันดูดการโจมตีของบอลไฟเข้าไปหมดเลย Mirror Reflection ฮะ อะไรกัน เออเขาสะท้อนการโจมตีของพวกเรากลับมางั้นเหรออ่า barrier ป้องกัน เฮ้ย นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย สุดยอดไปเลย ท่านั้นมันสุดยอดมากเลยคุณลุง นี่อย่าเพิ่งดีใจไป ศัตรูยังไม่ยอมแพ้ที มันต้องเข้ามาอีกรอบแน่ ใช้คริสตัลที่ฉันให้ไว้ก่อนหน้านี้ได้เลย หมายถึงคริสตัลอันนี้งั้นเหรอ ใช่เลยละทำลายมัน ยา พวกมันกำลังขอกำลังเสริมรีบหยุดมันเร็วเข้า ยา มาแล้ว แย่แล้วแบบนี้มันกำลังไล่คาถาอยู่ นั่นมันควันขี้เต่า เจนนี่รีบปิดปากปิดจมูกเร็วเข้า เฮ้ ฮ่าฮ่าว่าอย่างไงล่ะ แน่จริงก็สะท้อนพลังกินขี้เต่าของฉันกลับมาให้ดูสิ นายอาจจะทนได้ก็จริง แต่สาวน้อยคนนั้นจะทนพลังกินขี้เต่าของฉันได้สักแค่ไหนกัน ฮ่าฮ่า อีแบบนี้ไม่ดีแน่นอน พวกมันบ้าจนตัวตายถวายชีวิตเลยกันเหรอเนี่ย อย่า อย่าอย่า คุณลุง เจนนี่ เธอรีบโจมตีหัวหน้ามันเร็วเข้า ไม่นะ เราโจมตีมันไม่โดนแน่นอน ขืนเป็นแบบนี้เราเองก็ยิงไม่โดน ย่า เฮือ ฮะ เวทมนต์ถูกขัดงั้นเหรอ เจนนี่เป็นคนทำงั้นเหรอ เอ๊ะ ไม่สิ อาการของเธอดูไม่ดีเลยนะ ถ้างั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อ่ะนั่นมันเมลอนบินได้ ฮะ เมลอนงั้นเหรอ ใช่ที่เธอเห็นก่อนที่โรงเลื่อยนั่นหรือเปล่า ใช่ใช่มันกำลังปีนเข้าไปที่รูของต้นไม้ตรงนั้นนะ ฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ เฮ้ย นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย พลังงานบริสุทธิ์งั้นเหรอ นี่มันอะไรกัน เฮ้อช่างมันเถอะ ถึงเวลาที่จะจบชีวิตของพวกแกแล้ว ไปตายซะ เฟี้ยว ฮะ อะไรอีกวะเนี่ย ทำไมเวทมนต์ของเรามัน เปิดใช้งาน คำสั่งแห่งความเงียบ โอเคใช่ไหมเจนนี่ อ่ะค่ะ เอ๊ะ นั่นผู้บัญชาการนี่นะ เฮ้ย บังอาจมากนะ หอกสายน้ำ อ้า ท่านลอร์ด แย่ตายแล้ว ฉันบอกนายแล้วไงว่าอย่าบุกเข้ามาคนเดียวนะ เออ นี่มันฉุกเฉินแล้วนะ ฉันเองก็ไม่มีทางเลือกจริงๆแล้ว ยืนยันเป้าหมายนะ เป้าหมายอยู่ภายในต้นไม้ยักษ์แห่งนั้น เราต้องรีบจับมันให้ได้โดยเดี๋ยวนี้เลยละ เออ เป็นแบบนี้พวกเราคง ใช่ พวกเราคงไม่มีทางเลือกนอกจากลุยเข้าไปแล้วละ เตรียมตัวตั้งค่ายรูปแบบ ค่ะ รับทราบ เฮ้ย ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ทุกคนเป็นนักเวทที่มีประสบการณ์แล้ว พวกเขาจัดการได้แน่นอน หน้าที่ของพวกเราคือการตามหาหัวหน้ามันให้เจอ เฮ้อ ถ้างั้นเราเองก็ไปลุยกันบ้างสิ ตามฉันมาได้เลย ว้าเอออย่า จะว่าไปแล้วนะ นี่มันก็นานไปแล้วนะ ที่ฉันไม่ได้สู้ร่วมกับนายนะ ฉันยังจำครั้งแรกได้เลยนะ ที่พบกัน ตอนนั้นฉันเป็นแค่นักเวทฝึกหัด ฉันอายุน่าจะพอๆกับเด็กคนนี้ละมั้ง ยังไหวหรือเปล่าเจนนี่ ถ้าเธอไม่ไหวก็บอกได้นะ แน่นอนไหวอยู่แล้ว ตอนนี้ร่างกายกำลังฟื้นฟู อีกไม่นานก็น่าจะเต็มร้อยเหมือนเดิมแล้วละ ฉันพาเธอมาเพราะว่าฉันสามารถปกป้องเธอได้แท้ๆ แต่สุดท้ายฉันเองก็ทำให้เธอนั้นตกอยู่ในอันตรายอยู่ดี เราเป็นถึงแท้ง ทำไมถึงไม่สามารถปกป้องใครได้เลย ทำไมกัน เบลเลอร์ลิก ฉันสัมผัสได้ถึงพลังมหาศาลที่อยู่ด้านใน เข้ามาเร็ว เป็นอย่างที่คิดเอาไว้เลย นี่มันเป็นกรณีที่เลวร้ายที่สุด เออแล้วนั่นมันคืออะไร ตามตำนานที่กล่าวไว้ว่าใจกลางป่าของเอเวอร์กรีนจะมีต้นไม้ยักษ์ขนาดหนึ่งตั้งอยู่ มันเป็นดั่งศูนย์รวมจิตใจแห่งป่าและเป็นแหล่งรวมพลังงานบริสุทธิ์มากมายที่ทำหน้าที่หล่อเลี้ยงป่าแห่งนี้ และทั้งหมดนั้นก็ถูกอัดแน่นอยู่ภายในใจกลางของต้นไม้แห่งนี้ สิ่งของที่อยู่ภายในนั้นชาวป่าดั้งเดิมมักจะเรียกกันว่าดวงใจแห่งป่า แสดงว่าพวกมันต้องการที่จะขโมยและครอบครองเจ้าสิ่งนั้นอย่างนั้นเหรอ แล้วมันเป็นไปได้งั้นเหรอ ถ้าเมื่อก่อนนะคงจะเป็นไปไม่ได้ แต่ตอนนี้นะ ต้นไม้เขียวเฉามากกว่าเมื่อก่อนแล้วละ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้หวังว่าจะถูกครอบงำโดยง่ายๆแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่า ทั้งหมดนี่ก็เป็นแบบนั้นนั่นแหละที่พูดมาทุกอย่างนั่นนะ แต่คนที่ผิดนะไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากมนุษย์ทำกันเองนั่นแหละ ระวังด้วยนะ ผิดแล้วพวกเราน่ะไม่ได้ทำเลยนะ พวกเธอนั่นแหละไม่ใช่เหรอที่ทำกันทั้งหมดนะ เฮ้อช่างเป็นเด็กสาวที่อ่อนต่อโลกจริงๆเลยนะ เธอเองก็เห็นไม่ใช่เหรอว่ามนุษย์เห็นแก่ตัวอย่างไง เธอยังจำภาพที่โรงเลื่อยนั้นไม่ได้งั้นเหรอ ป่าที่ถูกทำลาย สัตว์ป่าที่ถูกข่มเหง คนที่ดั้งเดิมที่ถูกจับไปเป็นทาส มนุษย์เอาแต่ทำสิ่งที่ตัวเองอยากได้โดยที่ไม่คำนึงถึงตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว เอาจริงๆนะ ก็ต้องขอบคุณพวกมนุษย์นั่นแหละที่ทำเรื่องแบบนี้ให้เกิดขึ้นนะ เธอ ท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างก็พังลงเพียงเพราะความโลภของมนุษย์ ทุกอย่างของป่าแห่งนี้ก็จะถูกกลืนกินและกลายเป็นของพวกเราทั้งหมด ต้องรีบหยุดเธอเดี๋ยวนี้ให้ได้ หอกสายน้ำ อ่าคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้อย่างนั้นเหรอ ตายซะ เบลลิก ตุ่ม ตูม แข็งแกร่งมากเลยนะ นี่คือพลังที่แท้จริงของนายแล้วสินะ แต่น่าเสียดายนะ ที่นายน่ะไม่ได้ฆ่าฉันตั้งแต่ตอนที่เจอกันครั้งแรก เพราะวันนี้ฉันมีพลังที่ไร้ขีดจำกัด นั่นก็คือ Infinity Stone ยังไงล่ะ มันไม่มีทางเหมือนกับครั้งก่อนอีกต่อไปแล้ว ตูม ถึงเวลาแล้วละ พวกแกจะต้องชดใช้ในสิ่งที่พวกแกบังอาจมาดูหมิ่นฉันคนไหน เข้ามาได้เลย
Never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic.
Time goes by so fast. You never know what day will be the last. 'Cause there's a last day for everything. But if I knew the day you left, and you promised you'll come back, that you wouldn't come back for seven years, and I'm still waiting, losing faith 'cause my patience is fading. I miss my friend. I can still dial your number, it's burned in my memory. And the endless work we built, it is still waiting there to see us coming back to where we were. So much younger back then, and I'm longing for what I wanted. Friends that really cared.